เจ้าหน้าที่ของทาง อนามัยรพสตมาหรือยังไม่ทราบนะมาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ FC Tukta สาวสุพรรณ Channel นะคะ ฟังกันต่อยาวๆค่ะ
ท่านจะต้อง ก่อนจะเข้ามาในงานท่านจะต้องไปตรวจนะครับ
ทนายสมเกียรติคุยยาวค่ะ
ไปยิงอุณหภูมิด้วยนะครับ ไปอะไรนะพ่นแอลกอฮอล์ในมือท่านด้วยนะ ใช้ ตามกฎหมายนะครับคือ social distancing ด้วยเว้นระยะห่างกันสักนิดนึง นะครับช่วงนี้ปิดปากได้ก็ปิดปากไปก่อน เปิดปากเฉพาะตอนกินข้าวก็ได้ครับ นะฮะ เพราะ อะไรนะฮะ ไม่เป็นไรครับถ้าอยู่ห่างกันโอเคอยู่ ถูกไหมครับ นะครับอยู่ห่างกันโอเคคือปฏิบัติตามกฎหมายทุกประการ ขออนุญาตใช้เสียงขออนุญาตในเรื่องของการจัดงาน นะครับขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วก็เดี๋ยวบอกผมที นะครับเดี๋ยวบอกผมทีหนึ่ง นะฮะ นะ4 โมงกว่าๆไปเจอที่ลานพญานาคได้เลยตอนนี้เท่าไหร่แล้วล่ะ4 โมงเท่าไหร่4 โมง 50แล้วครับโอเคนะครับไปรวมตัวกันตรงนู้นนะครับ พี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่มานะครับไปรวมตัวที่หน้าลานพญานาคเลยนะครับไปเตรียมตัวกันนะครับตรงนั้นนะครับผมจะปิดตรงนี้ก่อน นะครับขอบคุณนะฮะไปตรงนั้นเลยครับ
ไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดกับเขาหรอ?